بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรขอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ได้ให้เรามีได้ได้มีชีวิตได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้พาตัวเรามาสู่มัสยิดนะครับในการละหมาดซุบฮีในยามเช้านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเรานะครับก็ยังมีอีกหลายคนนั้นที่ยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้นะครับ จะเกี่ยวกับเนื่องกับด้วยสุขภาพหรือ อุปสรรคอันใดก็แล้วแต่นะครับแต่นั่นก็คือเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทดสอบ นะบ่าวของพระองค์ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ต่างๆเหล่านี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับมันอยู่ที่หัวใจเท่านั้นเองพี่น้องนะครับความยากลำบากเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับแต่ถ้าหัวใจเรามีความมั่นคงมีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็จริงจังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราสามารถที่จะทำได้ นะครับสามารถจะทำได้ ท่านรอซูลบอกนะครับว่าอินดัสตุกิลลาฮะยัสดุกกะ ถ้าพวกท่านเนี่ยจริงจังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะจริงจังกับท่าน เราขอดุอาอยู่ตลอดนะครับขอริสกีขอโอกาสขอการงานนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีความประสงค์เราเราขอจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่เราก็ต้องมาย้อนดูด้วยว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายให้เราปฏิบัตินั้นนะเราทำได้ครบถ้วนแล้วหรือยัง นะครับแล้วก็ทำถูกต้องตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นประเด็นสำคัญเลยนะก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ได้ตระหนักเอาไว้ให้มากนะครับว่า เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราดำเนินชีวิตในดุนยาก็แค่ชั่วขณะชั่วครู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อถึงเวลาของเราเราจะต้องจากดุนยานี้ไปต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในดุนยานี้ ติดตัวเราไปแค่แค่การงานคือความดีและก็ความชั่วที่เราได้ปฏิบัติเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรตามกระแสอย่าทำอะไรตามอารมณ์อย่าทำอะไรตามนัฟซูแต่ให้เราทำตาม บทบัญญัติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้นั่นเองสิ่งใดที่เป็นข้อห้าม ขอให้เราได้ออกห่างนะครับสิ่งใดที่เป็นคำสั่งใช้ให้เราเร่งรีบนะครับในการปฏิบัติ เต็มกำลังความสามารถของเราเท่าที่เราจะทำได้นั่นเอง นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในซูเราะห์อันนูรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการกล่าวโทษ การกล่าวหาการว่าร้ายนะ บุคคลโดยเฉพาะมุสลิมะผู้หญิงเนี่ยนะครับอันนี้เราจำเป็นจะต้องต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมแห่งการสื่อสารนะ เดี๋ยวนี้มันมีโลกโซเชียลเนี่ยมันไปไกลนะมีอะไรนิดนึงก็ลงเน็ตลงเฟซนะมันก็รู้กันไปทั่วโลก นะ จริงไม่จริงยังไม่รู้เลยนะครับแต่คนที่ถูกถูกกล่าวหานั้นเสียหายไปแล้วนะ อัลลอฮฺตะอาลาบอกในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์นูรนะครับอายะห์ที่ยี่สิบสามนะครับว่าอินนัลลซีนะยัรมูนัลมุฮซะนาติลฆอฟิลาติลมุมินาต ลุอินูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์วะละฮุมอะซาบุนอาซีม นะ อัลลอฮ์บอกอายะห์นี้ครับว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวโทษบรรดาหญิงที่บริสุทธิ์นะครับ หญิงที่เขาไม่รู้เรื่องราวอะไรนะครับหญิงที่มีที่เป็นผู้ศรัทธาคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไปกล่าวโทษเขาไปกล่าวหาเขานะครับโดยเฉพาะเรื่องการทำซีนา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต้องระมัดระวังนะบางทีเราไปได้ข้อมูลซึ่งยังไม่ได้กลั่นกรองยังไม่ได้พิเคราะห์เขาเขาว่ากันนะจะเป็นแบบนี้ เออเขาว่าลูกสาวบ้านเป็นอย่างนี้เขาว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นไอ้เขาว่าเนี่ยนะต้องเอาห้าหารนะพี่น้องนะครับอย่าไปเชื่อทั้งหมดนะบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องคนเนี่ยกล่าวหากันคนที่ไม่ชอบกันก็กล่าวหากันไปต่างๆนานา นะ เนี่ยไปกล่าวหานะว่าพวกเขานะอ่าอ่าไปกล่าวหาเขานะว่าทำซีนานะกล่าวหาเขา อัลลอฮ์บอกว่ายังไงนะครับพวกเขาเนี่ยจะถูกสาปแช่งทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า นะ อัลลอฮ์บอกว่าคนที่กล่าวหา ผู้หญิงที่บริสุทธิ์ว่าทำซีนาเนี่ยจะต้องถูกสาปแช่งทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า ยังมีอยู่นะครับยังมีในสังคมมุสลิมเรานะครับอายะเนี่ยเนี่ยนะครับท่านอิบนุอับบาสนะครับ ได้บอกว่าไอ้การกล่าวการสาปแช่งอันนี้ผู้กล่าวโทษหมายถึงว่าสำหรับผู้ที่กล่าวโทษบรรดาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพวกเขาจะไม่ได้รับการตะบะนี่เป็นเป็นการอธิบายของท่านอิบนุอับบาสนะครับเพราะในในสมัยนั้นนะ ท่านหญิงอาชาเนี่ย ไปร่วมในกองทัพด้วยแล้วเสร็จจากทัพแล้วเนี่ยก็ ก็เดินทางกลับท่านหญิงอาชาก็ทำ สายสร้อยนี่หล่นหายนางก็ก็ หยุดหาค้นหาอยู่แล้วก็พอดีกองหลังเนี่ยเดินทัพตามมาทันก็ได้พานางกลับมาที่ เมืองมะดีนะห์ด้วยนะครับนี่แหละเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ คนที่ไม่ชอบก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเป็น พวกคอวาริจพวกนอกรีตนะก็คือกลุ่มชีอะห์นี่แหละนะครับ ก็กล่าวหาท่านหญิงอาชาว่ากระทำไม่ดีกระทำซินาอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ที่เกิดขึ้นนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็ลงอายะห์นี้มานะครับแต่สำหรับคนที่กล่าวโทษมุมินะห์คนอื่นๆเนี่ยนะครับอัลเลาะห์จะทรงให้เขาได้รับการเตาบะห์ถ้าเขาสำนึกผิดแล้วก็สารภาพผิดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกล่าวหาใครเขาเนี่ยแล้วมันไม่เป็นความจริงเนี่ยเราจะต้องไปขอมาอัฟเขาขอเตาบะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย นะครับอ่าอย่าไปทำเพิกเฉยนะครับเพราะทุกอย่างนะจะต้องขีดถูกคิดบัญชีนะครับ ท่านอบูฮัมซานะกล่าวว่าอายะห์เนี่ยถูกประทานลงมาสำหรับมุชริกีนชาวมักกะฮ์โดยกล่าวหาสตรีที่ออก เดินทางอพยพไปยังมะดีนะห์ด้วยนะว่าเธอออกไปเพื่อที่จะไปทำความชั่วไปทำความผิด อันเนี้ยนะครับคือถ้าเราไม่ไม่รู้ไม่เห็นด้วยสายตาของเราไม่มีพยานมายืนยันนะ เราอย่าได้อย่าได้หลุดปากออกไปทีเดียวนะแม้แต่คนใกล้ตัวเราก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราไปกล่าวหาเขาว่าทำผิดกระทำความชั่วอะไรต่างๆถ้าเราไม่ได้เห็นเนี่ยเราจะต้องหยุดทันที มันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานั้นประกาศเอาไว้แล้วพระองค์บอกว่า พวกที่กล่าวหาแบบนี้จะต้องถูกสาปแช่งทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับแล้วสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการลงโทษอย่างมหันต์นั้นเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับในอิสลามถือเป็นเรื่องร้ายแรงในกฎหมายบ้านเมืองก็มีความผิดนะครับอ่านไปกล่าวหาเขาไปพูด ให้เขาเสียหายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียหายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเข้าข่ายเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับตรงนี้เป็นความผิดอาญาด้วยนะครับในเรื่องของอิสลามในเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองและอิสลามนี่ก็เป็นความผิดเช่นเดียวกันนะเป็นการกล่าวหา หญิงที่บริสุทธิ์เนี่ยว่ากระทำความผิดกระทำความชั่วเนี่ยทั้งที่นางไม่ได้ทำ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า ยะมาตัสดุอะลัยฮิมอัลซินะตุฮุมวะอัยดีฮิมวะอัรจุลุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูนอันนี้อายะห์ที่ยี่สิบสี่นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าวันที่ ลิ้นของพวกเขา และมือของพวกเขาเนี่ยและเท้าของพวกเขาเนี่ยจะเป็นพยานยืนยันต่อพวกเขาตามที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้ นะครับวันนั้นก็คือวันแห่งการสอบสวนวันแห่งการตอบแทนนะคือวันอาคิเราะห์นั่นเองนะ ทุกอย่างที่ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมันจะเป็นพยานนะถ้าเราพูดลิ้นเราก็จะเป็นพยานนะมือถ้าเราทำมือเราเท้าเราก็จะเป็นพยานยืนยันว่าวันนั้นเวลานั้นเราได้ไปทำไอ้นี่เราได้เดินไปตรงนี้ นะครับไปทำความผิดกระทำความชั่วนะเราบอกว่ามือของพวกเขาและเท้าของพวกเขาจะเป็นพยานยืนยันต่อพวกเขาตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ ทำอะไรไว้เนี่ยมันมีพยานยืนยันนี่แหละอวัยวะในร่างกายเรานี่แหละมันจะเป็นพยานยืนยัน นะครับเพราะนั้นเวลาเราอ่านละหมาดนะอย่างถูกต้องพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้ความผิดบาปที่เกิดจากตาจากปากจากมือจากเท้าเนี่ยหลุดร่วงไปนะเป็นการอภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงเป็นบาปเล็กๆอันนี้ นะก็ให้เราได้พิถีพิถันการที่เราเดินมาละหมาดที่มัสยิดทุกก้าวที่เดินมาพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะอภัยให้นะครับแล้วเดินกลับไปพระองค์ก็จะเพิ่มพูนความดีให้ อัลเลาะห์บอกนะครับว่า ยะมะอิซยูวะฟิยุฮุมุลลอฮุดีนะฮุมุลฮักกะวะยะอะละมูนะอันนัลลอฮะวัลฮักกุลมุบีน นะครับอัลเลาะห์บอกวันนั้นอัลเลาะห์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาอย่างครบถ้วน จะตอบแทนให้อย่างครบถ้วนเลยตามส่วนแห่งการตอบแทนของพวกเขาอย่างแท้จริง นะครับคือทุกอย่างจะเป็นไปอย่างยุติธรรมที่สุดนะครับไม่มีขาดไม่มีเกินเลย นะครับทำแค่ไหนก็รับแค่นั้น นะครับ ไม่ใช่ว่าทำทำความชั่วหนึ่งจะไปรับสิบไม่ใช่ทำหนึ่งก็รับหนึ่งแต่สำหรับความดีทำหนึ่งนี้พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูนให้ถึงสิบ อันนี้เป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากจนขั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับพี่น้องบางคนนี่ยังเอาตัวไม่รอดเลย นะในวันอาคิเราะห์เพราะอะไรเพราะไม่ได้สนใจใส่ใจเรื่องของการทำความดีในเรื่องการที่จะตอบรับพระบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องการโดยเฉพาะเรื่องการละหมาดเนี่ยบางคนไม่สนใจเรื่องการละหมาดเลยหรือจะมาละหมาดที่มัสยิดก็ไม่มานะครับ สำหรับคนที่มาได้ไม่ได้ติดภารกิจอะไร นะครับ แต่เวลาจะไปเที่ยวเนี่ยนะครับไปได้ นะเดินทางไกลแค่ไหนก็ไปได้เตรียมเสบียงเรียบร้อยเสียสตางค์อีกไปได้ แต่ถ้าจะมาละหมาดนี่มันมาไม่ได้มันเพราะอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดละนะต้องคิดละครับเนี่ย แล้ววันข้างหน้าเราจะต้องไปตอบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราเป็นมุสลิมเราเป็นคนสองโลกนะครับโลกโลกดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ด้วยเพราะนั้นเราจะต้องให้น้ำหนักนะโลกอาคิเราะห์เนี่ยมากกว่าดุนยา เพราะเป็นโลกที่เราจะต้องไปอยู่ตลอดไปนะครับนั่นเองเป็นโลกแห่งการตอบแทน อัลลอฮ์บอกว่าและพวกเขาจะรู้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นนะทรงผู้เป็นผู้องค์คือผู้ทรงสัจจะผู้ทรงเปิดเผยแล้วเขาจะรู้เองในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงสัจจะแล้วก็เปิดเผยนะพระองค์ทำอย่างยุติธรรมนะกับที่ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น พระองค์ถึงบอกกับเรานะครับว่าวันนี้วันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้อย่างอย่างครบถ้วนเลยไม่ต้องห่วงนะเพราะฉะนั้นใครที่กระทำความดีนะเขาอาจจะทำด้วยความลำบากยากเข็ญไม่เป็นไม่เป็นไรครับอดทนพี่น้องซอบัตอดทนนะครับในการทำความดีมากๆในการที่จะตอบรับพระบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอากาศมันอาจจะหนาวเหน็บบ้างนะครับและหนทางที่เรามาเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนิดหน่อยๆนะครับแต่เราก็สามารถจะก้าวข้ามผ่านให้ได้ มาเถอะนะครับมาสู่มัสยิดมาทำความดีมาตอบรับพระบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่อง นะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้ไปรับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า อัลคอบีซาตุลิลคอบีลิลคอบีซีนะ วัลคอบีซูนะลิลคอบีซาต วัตตอยยิบาตุลิตตอยยิบีนวัตตอยยิบูนะลิตตอยยิบาตนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าหญิงชั่วเนี่ย ควรคู่กับชายชั่วนะ คนที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีนะที่เป็นผู้หญิงที่ที่ชั่วที่ไม่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็สมควรคู่ควรแล้วกับชายชั่ว นะ อายะนี้อัลลอฮ์ยืนยันเอาไว้เลยนะครับว่าอันคนชั่วก็ต้องสมควรกับคนชั่วนะและก็ชายชั่วก็คู่กับหญิงชั่วเช่นเดียวกันผู้ชายมุสลิมก็เหมือนกันนะคนที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยนะเป็นคนชั่วเนี่ยก็เหมาะสมแล้วที่จะได้คนคนที่เป็นหญิงที่ไม่ดีเนี่ยเป็นคู่ชีวิต นะครับอ่าอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและหญิงดีย่อมควรคู่กับชายดีและก็ชายดีก็ย่อมควรคู่กับหญิงดี นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้เลยนะ ว่าถ้าสำหรับคนที่เป็นคนดีเขาก็สมควรที่จะคู่ควรกับคนที่ดีด้วยกันผู้ชายเป็นคนดีก็คู่ควรกับผู้หญิงที่ดี นะ ผู้หญิงที่เป็นคนดีก็ต้องคู่ควรกับผู้ชายที่ดี นะ เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว นะครับ แต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครดีใครไม่ดีนะเราเท่าถ้าที่เราดูที่เราเห็นด้วยสายตาเท่านั้นเองแต่ในวันอาคิเราะห์นั่นแหละจะได้รู้นั่นเองพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้เปิดเผยว่าใครเป็นไหนอย่างไร วันนี้ลิ้นมันไม่มีกระดูกมันพูดได้หมดนะครับแต่ในวันข้างหน้านะนะครับทุกอย่างจะเป็นไปตามความเป็นจริง อวัยวะทุกส่วนในร่างกายเรานั้นมันจะมันจะเป็นพยานยืนยันนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอุลัยกะมุบารอุลัยกะมุบารออูนะมิมมายะกูลูนละฮุมัฆฟิเราะตุวะริซกุนกะรีมอัลลอฮ์บอกชนเหล่านั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขากล่าวร้าย นะครับสำหรับบรรดาผู้ถูกกล่าวร้ายจะได้รับการอภัยโทษและเครื่องยังชีพอันมีเกียรติ นะครับอายะนี้ก็สืบเนื่องเกี่ยวเนื่องกันกับที่ท่านหญิงอาชาได้ถูกกล่าวร้ายจาก พวกคอวาริจจากกลุ่มชีอะห์นั่นเอง นะครับแล้วคนพวกนี้นะครับมันฝังความเครียดแค้นเอาไว้ตั้งแต่อดีตมาถึงจนกระทั่งทุกปัจจุบันนี้ยังไม่เลิกที่จะกล่าวร้าย นะครับก็ขอให้เรานั้นได้ได้เข้าใจให้ดีนะครับบางคนบอกว่าเออมุสลิมเป็นพี่น้องกันใช่ แต่ผู้มุสลิมนะแต่ถ้าไม่ใช่มุสลิมนะไม่ใช่เพราะอะกีดะห์ของชีอะห์ก็ก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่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 เหมือนกับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นจุดยืนของเรานั้นคือต้องชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วคนที่กล่าวร้ายท่านหญิงอาชานะสำหรับพวกเขาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่า ท่านหญิงอาชาหรือเป็นผู้ที่หลุดจากสิ่งที่พวกเขากล่าวร้าย ที่เขากล่าวหานะ อัลลอฮ์รับรองไว้เลยสำหรับพวกเขาผู้ผู้ที่ถูกกล่าวร้ายนะครับจะได้รับการอภัยโทษและเครื่องยังชีพอันมีเกียรตินะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันไว้ท่านอิบนุกะซีรนะครับก็ได้อธิบายว่าเป็นการสัญญาว่าภรรยาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับจะได้อยู่ในสวนสวรรค์ นะครับ แต่กลุ่มชีอะห์กล่าวหาว่าท่านหญิงอาชาเนี่ยต้องลงนรกอันนี้มันสวนทางกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับใครพูดอะไรใครทำอะไรไว้จะต้องไปรับผิดชอบในวันอาคิเราะห์ทั้งหมดเลยเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังให้ดีนะครับอย่าได้พูดอย่าได้กล่าวหาถ้าเราไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนนะอย่าได้ไปกล่าวหาใครเขานะครับพยายามรักษาตัวรักษาใจของเรานะครับให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ตรวจสอบตัวเรานะครับเราไม่ต้องตรวจสอบคนอื่นตรวจสอบตัวเรานะครับว่าเราเนี่ยมีอะไรที่บกพร่องบ้างนะครับในการดำเนินชีวิตแต่พอปุ๊บเนี่ยเตาบัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอแก้ไขนะครับแล้วก็ ยืนหยัดในการปฏิบัติให้ถูกต้องตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องอามานะห์ของเราที่เราได้รับจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องการตอบรับพระบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นขอให้เราเนี่ยยกเอาไว้เป็นวาระของชีวิตเราอันดับแรกเลยที่เราจะต้องปฏิบัติให้ได้นะครับเพราะถ้าวันสุดท้ายของเรามาถึงนั้นเราไม่มีโอกาสนะครับที่จะแก้ไขเราไม่มีโอกาสที่จะจะจะประวิงเวลาหรือชะลอให้ช้าลงไปนะครับเมื่อเวลาวันสุดท้ายมาถึงปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามนั้น เพราะมาลาอิกะฮ์นั้น ทำตามที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาทรงใช้จะไม่ทรยศเด็ดขาดนะ อัลลอฮ์บอกลายะซูนัลลอฮะมาอามารุฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูนนะมาลาอิกะฮ์นั้นพวกเขานั้นจะไม่ทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาถูกใช้ทำอะไรเขาก็จะทำสิ่งนั้นนะครับไม่มีการที่จะไปวิงเวลาวะยัฟอะลูนะมายุมารูนแล้วเขาจะปฏิบัติตามสิ่งที่เขาถูกใช้ นะครับก็ขอให้เรานั้นได้ตระหนักเอาไว้นะครับแล้วก็ขอดุอานะครับขอพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาให้ให้เราได้โปรดยืนหยัดอยู่ในศาสนาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ขอพระองค์โปรดปกป้องเราจากการกระทำความผิดจากการทำความชั่วทุกชนิดด้วยนะครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลซีมาลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์